วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องที่ได้ยินมาจากปากของคนเก่าแก่ในหมู่บ้าน เรื่องที่ว่ากันว่าเกิดขึ้นจริง และไม่มีใครกล้าเข้าไปเฉียดใกล้ที่ตรงนั้นอีกเลย เรื่องของบ้านร้างริมน้ำกับเสียงเปียโนเที่ยงคืน เรื่องนี้เริ่มต้นจากหมู่บ้านเล็กๆ แถวภาคกลางที่อยู่ติดกับแม่น้ำสายใหญ่ หมู่บ้านที่เงียบสงบ ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำไร่ทำนา แต่ก็มีเรื่องเล่าที่ถูกเล่าขานกันรุ่นต่อรุ่น เรื่องของบ้านไม้เก่าๆหลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมน้ำ บ้านที่ชาวบ้านเรียกกันว่า บ้านร้างริมน้ำ บ้านหลังนั้นแต่ก่อนเคยเป็นบ้านของตระกูลขุนนางเก่าแก่ตระกูลหนึ่งที่ร่ำรวยและมีหน้ามีตาในสังคม แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น ว่ากันว่าคุณผู้หญิงของบ้านตกน้ำตายอย่างปริศนา หลังจากนั้นไม่นาน คุณผู้ชายก็ตรอมใจตายตามไป ทิ้งให้ลูกสาวคนเดียวของบ้านต้องเผชิญกับความสูญเสียเพียงลำพัง ลูกสาวคนนั้นชื่อว่าคุณหนูอ่อน คุณหนูอ่อนเป็นเด็กสาวที่สวยงาม อ่อนหวาน และมีพรสวรรค์ทางด้านดนตรี โดยเฉพาะการเล่นเปียโน เธอใช้เสียงเพลงปลอบประโลมใจตัวเองหลังจากการจากไปของพ่อแม่ แต่แล้วความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน หลังจากที่คุณหนูอ่อนเสียพ่อแม่ไปไม่นาน ก็เริ่มมีข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับเธอ ชาวบ้านเริ่มเห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาว ยืนอยู่ริมหน้าต่างของบ้านร้างยามค่ำคืน ได้ยินเสียงเปียโนดังแว่วมาในยามวิกาล ทั้งๆที่ไม่มีใครเห็นว่ามีใครเข้าไปในบ้านหลังนั้นเลย เรื่องเล่านี้ถูกเล่าขานกันต่างๆ นานา บ้างก็ว่าคุณหนูอ่อนตรอมใจตายตามพ่อแม่ไปแล้ว บ้างก็ว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น และที่น่ากลัวที่สุดคือ มีคนเคยได้ยินเสียงเปียโนดังชัดเจนในเวลาเที่ยงคืน ยายแก่คนหนึ่งในหมู่บ้านเล่าให้ฉันฟังว่า เมื่อสมัยยังเป็นเด็ก เธอเคยเดินผ่านบ้านร้างริมน้ำตอนเที่ยงคืน ตอนนั้นยายได้ยินเสียงเปียโนดังแว่วมา เป็นเพลงเศร้า เพลงที่ทำให้ยายรู้สึกขนลุกขนพอง ยายเล่าว่า ยายเห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาว ยืนอยู่หน้าเปียโน มือของเธอกำลังกดแป้นเปียโนอย่างช้าๆ ยายตกใจมาก รีบวิ่งหนีสุดชีวิต และหลังจากวันนั้น ยายก็ไม่กล้าเดินผ่านบ้านร้างริมน้ำอีกเลย เรื่องของยายเป็นเพียงเรื่องเดียวที่ฉันได้ยิน แต่ยังมีอีกหลายคนที่เล่าเรื่องคล้ายๆกัน เรื่องของเสียงเปียโนเที่ยงคืน เรื่องของวิญญาณคุณหนูอ่อน หลายปีผ่านไป บ้านร้างริมน้ำก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ริมน้ำ ไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะต้อง ไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ความจริง จนกระทั่งมีกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ตัดสินใจเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อทำสารคดีเกี่ยวกับเรื่องผี พวกเขาได้ยินเรื่องเล่าของบ้านร้างริมน้ำและตัดสินใจที่จะเข้าไปพิสูจน์ พวกเขาเตรียมอุปกรณ์ถ่ายทำ เครื่องมือวัดพลังงาน และเครื่องบันทึกเสียง พวกเขาเข้าไปในบ้านร้างริมน้ำในตอนกลางวัน และพบว่าบ้านหลังนั้นทรุดโทรมมาก ฝุ่นเคราะห์เต็มไปด้วยหยากไย่ แต่เปียโนโบราณยังคงตั้งอยู่กลางห้องโถง เหมือนรอใครสักคนมาเล่นมัน พวกเขาสำรวจบ้านทั้งวัน แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ จนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืน พวกเขานั่งรวมกันอยู่ในห้องโถง รอฟังเสียงเปียโน และแล้วเสียงที่ทุกคนรอคอยก็ดังขึ้น เสียงเปียโนดังแว่วมา เป็นเพลงเศร้า เพลงเดียวกับที่ยายแก่เคยได้ยิน นักศึกษาทุกคนขนลุกซู่ กล้องวิดีโอสั่นเทา เครื่องวัดพลังงานเริ่มส่งเสียงดัง พวกเขาพยายามถ่ายภาพ พยายามบันทึกเสียง แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่ได้ผล เสียงเปียโนดังขึ้นเรื่อยๆ ดังจนแสบแก้วหู พวกเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองพวกเขาอยู่ พวกเขากลัวจนตัวสั่น และตัดสินใจที่จะออกจากบ้านหลังนั้น พวกเขาวิ่งหนีออกมาโดยไม่หันหลังกลับไปมอง หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น นักศึกษากลุ่มนั้นก็รีบเดินทางกลับกรุงเทพ พวกเขาไม่เคยกลับมาที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกเลย และสารคดีที่เขาตั้งใจจะทำก็ถูกเก็บไว้ในลิ้นชัก ไม่มีใครได้ดูมัน เรื่องเล่าของบ้านร้างริมน้ำกับเสียงเปียโนเที่ยงคืน ยังคงถูกเล่าขานกันต่อไปจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครรู้ว่าความจริงคืออะไร แต่ที่แน่ๆคือ ไม่มีใครกล้าเข้าไปเฉียดใกล้บ้านหลังนั้นอีกเลย ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือแค่เรื่องเล่า แต่ฉันคิดว่าบางทีวิญญาณของคุณหนูอ่อนอาจจะยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น รอคอยใครสักคนที่จะมาฟังเพลงของเธอ รอคอยใครสักคนที่จะเข้าใจความเศร้าของเธอ คุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับแบบนี้บ้างไหม หรือมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องเล่าของบ้านร้างริมน้ำ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ